เจาะลึก Samsung Magician ของดีที่คุณต้องรู้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Samsung เอส เอส ดี นะคะ รู้หรือไม่ว่าทาง Samsung เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์เพื่อ support การใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คความเร็วนะคะ หรือปรับโหมดให้เหมาะสม มีอะไรบ้างวันนี้ฟ้าพาไปดูค่ะ กดมาหน้าแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น Drive Dashboard ค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรุ่นที่เราใส่อยู่นะคะ สถานะของ เอส เอส ดี ค่ะ อุณหภูมิเลือกได้ว่าเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะคะแล้วก็มีระบบ smart ด้วยนะคะ ที่ตรวจสอบข้อมูลภายในของไดเราค่ะ แถบด้านล่างนะคะ ก็จะมีสถานะเมื่อเราจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ ขึ้นตัว N แจ้งเตือน หรือเป็น Drive Detail นะคะ บอกจำนวนความจุที่เราใช้ปัจจุบัน ค่าความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูล ค่า ไอ โอ พี เอส ในการอ่านเขียนนะคะ หรือ Diagnostic Scan ค่ะ เพื่อสแกนหาค่าบล็อกที่ผิดปกติค่ะ มานะคะก็จะเป็น Drive Detail ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของ เอส เอส ดี เราค่ะ ตั้งแต่ชื่อรุ่นความจุ Serial Number แจ้งการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ บอกจำนวนดิสก์ที่ใช้อยู่ใน เอส เอส ดี interface ในการเชื่อมต่อ Classify ค่ะ กดเพื่อเช็คประเภทของไฟล์ใน เอส เอส ดี ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการทดสอบค่าความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลนะคะ ก็กดคลิกคำว่า Performance Benchmark ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ set up ตั้งค่าการทดสอบแบบละเอียดได้นะคะ กดคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างนี้เลยค่ะ ให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะคะ เมื่อเรียบร้อยเนี่ยก็กด Apply แล้วก็กด Start เพื่อ test ข้อมูลได้เลยค่ะ แล้วนะคะ ก็จะแสดงผลการทดสอบเป็นหน้านี้เลยค่ะ มีทั้งค่า read ค่า write ในการอ่านเขียนข้อมูล ระบุวันที่เวลาในการทดสอบนะคะสำคัญนะคะ สถิติผลการทดสอบในครั้งก่อนก็สามารถดูได้ด้วยค่ะ Diagnostic Scan นะคะ เพื่อหาค่าความผิดปกติของบล็อก เอส เอส ดี นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Short Scan Full Scan ค่ะนะคะ ในส่วนของ Performance เนี่ยเราก็สามารถเลือกให้ตรงกับการใช้งานของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Full Performance Mode นะคะ Standard Mode Power Saving Mode Custom Mode ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนตามการใช้งานเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นผลการทดสอบ Performance Benchmark ในโหมดต่างๆนะคะ ของ Samsung เอส เอส ดี แปดห้าศูนย์ Pro ค่ะ เพื่อจะเห็นได้ว่าค่า Read Write เนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่ถูกเปิดใช้เนี่ยก็แตกต่างกันไปด้วยค่ะ มานะคะ Over Provisioning ค่ะ การกั้นบล็อกใน เอส เอส ดี ให้ว่างเพื่อสำรองพื้นที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการเขียนงานแบบสุ่มให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่า โอ พี นะคะ เราสามารถเซตได้ในช่องจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการค่ะ ใส่จำนวนตัวเลขนะคะ ก็จะเห็นจำนวนกิกที่เราต้องกั้นไว้ใน เอส เอส ดี ค่ะ และมีฟังก์ชัน Secure Erase นะคะ คือการลบข้อมูลอย่างถาวรไม่ให้หลงเหลืออะไรใน เอส เอส ดี เลยค่ะ มีระบบ พี เอส ไอ ดี Reverse นะคะ คือการตั้งค่า เอส เอส ดี ให้กลับสู่ค่ามาตรฐานจากโรงงาน มีโหมด Encrypted Drive นะคะ คือโหมดความปลอดภัยค่ะ ต้องปิดการใช้งาน ปลดล็อกก่อนถอดและติดตั้งบน พี ซี เครื่องอื่นค่ะ การอัปเดตนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเป็นซอฟต์แวร์อัปเดต เฟิร์มแวร์อัปเดตนะคะ ก็จะขึ้นแท็บอัปเดตด้านขวามือนะคะ ให้เพื่อนกดคลิกแล้วก็สามารถอัปเดตได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับ Samsung Magician นะคะ ของดีที่คุณต้องรู้ค่ะสำหรับใครที่ใช้ เอส เอส ดี Samsung อยู่นะคะ ก็ไปลองกันได้เลยค่ะ